มาดูวันนี้งานซ่อมนะครับสำหรับ Isuzu D-Max All New ถึงคิวแล้ววันนี้ฮะ นี่ คันนี้มาด้วยอาการโคมไฟหน้าแตกนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงบุบนะฮะนี่ฮะดุ้งมาถึงนี่เลย เดี๋ยวทำการเคาะเก็บฝาโปรงใหม่นะฮะเห็นรอยยุบไหม รอยยุบ เปลี่ยนโคมไฟหน้านะครับ ดวงนี้ด้านซ้ายนะฮะแล้วด้านขวานี่เปลี่ยนเปลือกไฟหน้าใหม่ จากเหลืองๆนี่เปลี่ยนเปลือกใหม่เปลี่ยนหนึ่งข้างได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรา ทำการแก้ไขงานนะครับ ให้กลับมา สวยเหมือนเดิมนะครับ รอชมได้เลยฮะ เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลา 2 วันนะครับทำการเคาะฝากระโปรง เปลี่ยน ไฟหน้าใหม่นะครับ อันนี้ไฟหน้าแตกนะฮะอันนี้เปลี่ยนใหม่เลยสวยฮะรุ่นเดียวกันเป็นดำนะครับ ข้างในเป็นดำด้านนะฮะส่วนฝาโปรงที่บุบนะเคาะเรียบร้อยทำสีเก็บงานให้นะครับ ส่วนด้านขวานะฮะทำการเปลี่ยนเปลือกใหม่นี่ฮะ เปลือกอันนี้เปลือกนะครับแท็กเอาวานเอานั้นลงแล้วก็มาหยิบเปลือกให้หน่อย นะครับ เดี๋ยวให้น้องช่างหยิบให้ดูนะฮะ ข้างนี้ไม่ได้เปลี่ยนโคมนะฮะข้างโน้นเปลี่ยนโคมแต่ข้างนี้เปลี่ยนเฉพาะเปลือกนะฮะดูแล้วใหม่เหมือนกันนะครับ เราเปรียบเทียบดูนะฮะ ข้างนี้เขาแตกนะครับ โคมไฟแตกเลยต้องเปลี่ยนทั้งดวง ส่วนด้านนี้เปลี่ยนเฉพาะเปลือกเนื่องจากเปลือกมันเหลืองนะครับไหนๆมีโอกาสทำแล้วก็ทำทั้งคู่เลยนะครับแต่ข้างนี้เปลี่ยนเฉพาะเปลือกข้างนี้เปลี่ยนทั้งโคมฮะใครเจอปัญหาแบบไหนในไฟหน้านะครับ หรืองานซ่อมทักน้ามาได้นะครับ เรายินดีให้บริการนะครับ